สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมนายสิทธิ์อัญชลีวันนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้เจอกับลักษณะการของมั่งลองไปเล่นกันพร้อมๆเลยครับ จากเป็นที่ตรวจอากาศผิวพื้นกับเช่นว่าครับไอไอพายุดีเฟคชั่นซูลิกนะครับมันได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วนะครับแล้วก็ มาดูเมฆกันต่อนะครับ อันดามันภาคใต้อ่าวไทยก็ยังมีเมฆปกคลุมอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับสีขาวๆนั่นก็คือเมฆแล้วบริเวณไหนเป็นฝนมั้งมาดูเรดาร์ตรวจฝนของชุมพรนะครับมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเขียวๆเรื่องนี้อยู่ภาคใต้ตอนบนนะครับอยู่ทางตัวทางปากเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาดูภาคใต้ตอนล่างกันบ้างนะครับก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันนะครับอยู่กระจายเลยนะครับทางตอนล่างเนี้ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือสีเขียวๆเหลืองๆนั่นก็คือฝนที่กำลังตกครับ เรามาดูอุณหภูมิสูงสุดกันบ้างครับสามสิบห้าองศาเซลเซียสครับเอาวัดได้เล็กกว่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสแล้วเช้าวันนี้ครับ ยี่สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียสครับที่หนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับ เดี๋ยวมาดูรายงานปริมาณน้ำฝนกันบ้างนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงที่จังหวัดชาเลยว่าถึงที่จังหวัดเรานี้ครับวัดได้เยอะสุดครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรครับที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มาดูแผนอากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างนะครับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่เลยนะครับและมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยกันบ้างครับแบ่งเป็นช่องถอนนะครับสุราษฎร์ธานีขึ้นไปเลยนะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรนะครับมาดูตอนล่างกันบ้างครับนครศรีธรรมราชลงไปถึงนาราเลยนะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้กับความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ และการตั้งศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับก็ได้มีประกาศเตือนฉบับที่เจ็ดแล้วนะครับของวันที่สิบเอ็ดกันยายนนี้นะครับก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากครับบริเวณภาคใต้ตอนบนเนี่ยแล้วก็มีคลื่นลมแรงครับจังหวัดได้มั้งชุมพรสุราษฎร์นครปัตตานีสงขลานะครับ ก็ต้องระมัดระวังครับอันตรายจากฝนตกหนักและ ฝนตกสะสมนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ แล้วก็มาดูของทาง ชาวเรือชาวประมงด้วยนะครับก็ควรระมัดระวังนะครับเรือเล็ก บริเวณอ่าวไทยตอนบนเนี่ยควรควรจะงดออกจากฝั่งนะครับในช่วงวันนี้ถึงตอนเช้านะครับก็ให้ต่อไปอีกสองวันนะครับ มาดูการไหม้ในสภาพอากาศในช่วงเช้าวันข้างหน้ากันบ้างครับวันนี้ครับยี่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับวันนี้ตอนเช้าเนี่ยก็จะมีฝนอยู่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ปกติยี่สิบสามยาวถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็ฝนจะลดลงเหลือร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับ ดูการไหม้สภาพอากาศในช่วงเช้าวันข้างหน้าของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างกันบ้างนะครับ ตั้งช่วงเลยยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะมีฝนอยู่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับทีมงานและผลิตข่าวสารมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันพบกันใหม่ต่อเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน